สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรกมลรูปเลิศ นักศึกษาระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ นวัตกรรมที่ส่งเข้าประกวดคือบัวบกไฮเซน บัวบกนะคะจัดเป็นหนึ่งในสมุนไพรแชมเปี้ยนของประเทศไทยนะคะ ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านสมุนไพรแห่งชาติฉบับที่สอง เพื่อสนับสนุนการพัฒนาสมุนไพรตลอดห่วงโซ่คุณค่า โดยมีการวางเป้าหมายการออกสู่ตลาดโลก การสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ เนื่องจากปัจจุบันการปลูกพืชบัวบกทำได้ยากขึ้น รวมไปถึงการจัดการเรื่องการใส่ปุ๋ย การให้น้ำ อีกทั้งยังมีข้อจำกัดในเรื่องของฤดูกาล การปลูกพืชในฤดูแล้งหรือนอกฤดูกาลปกติ ปัญหาศัตรูพืช ผลผลิตที่ได้ไม่มีความสม่ำเสมอ รวมถึงจำหน่ายได้ในราคาต่ำ และยังขาดองค์ความรู้ ด้านนวัตกรรมเข้าไปช่วยส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการ งานวิจัยนี้นะคะจะมุ่งพัฒนาและออกแบบนะคะ กระบวนการปลูกเลี้ยงเพื่อผลิตบัวบก โดยนะคะจะปลูกในระบบไฮโดรโปนิกในน้ำลึกนะคะ ซึ่งจะแก้ปัญหาในเรื่องของการควบคุมปริมาณการใช้ธาตุอาหารของพืชนะคะ ซึ่งจะทำได้ง่ายกว่าการปลูกลงดิน ลดต้นทุนในเรื่องของค่าแรงนะคะ เนื่องจากการปลูกโดยกระบวนการทำงานของเครื่องนะคะ หล่อเย็นนะคะ เริ่มจากการเปิดสวิตช์เครื่องหล่อเย็นก่อนนะคะ ปรับอุณหภูมิให้อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ เปิดปั๊มน้ำ โดยใช้ปั๊มน้ำนะคะ ดูดน้ำจากตัวถังที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อให้ผ่านเข้าเครื่องหล่อเย็น น้ำจะผ่านเข้าเครื่องหล่อเย็นและปล่อยออกมายังช่องทางออกที่สอง อุณหภูมิของน้ำที่ผ่านออกมาจากเครื่องนะคะ จะถูกควบคุมนะคะ แล้วก็มีความเย็นอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสที่เราตั้งไว้นะคะ โดยเราจะใช้เป็นเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ลองวัดอุณหภูมิ แล้วก็อุณหภูมินะคะ จะแสดงให้เห็นตรงที่หน้าจอเครื่องค่ะ ในการปลูกทดสอบบัวบกนะคะ เราจะมีการเก็บข้อมูลนะคะ ซึ่งจะเป็นข้อมูลในเรื่องของการเจริญเติบโต ความเข้มของสีใบ และรวมถึงการวัดนะคะ ค่า อี ซี หรือว่าค่าการนำไฟฟ้านะคะ ของสารละลายนะคะ รวมถึงนะคะ จะมีการควบคุมระดับ พี เอช ของน้ำนะคะ ให้อยู่ที่ระดับ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะคะ สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะคะ ที่จะได้รับประโยชน์จากผลงานนวัตกรรมนะคะ ประกอบด้วย ผู้ประกอบการ ผู้ผลิต ผู้ปลูกเลี้ยงนะคะ ในธุรกิจการผลิตบัวบกนะคะ เพื่อสกัดสารสำคัญต่อการนำไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ค่ะ